หาแล้วนะคะ เอาดู
ครูอันนี้กับเรื่องทศนิยมเรื่องเดียวกันใช่ไหม
อะไรอ่ะไม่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 เป็นพื้นฐานเฉยๆคล้ายกันใช้การประมาณคล้ายกันเลยอ่ะมาดูอันนี้
เห็นมันมีจุดอะครู
อ่ะอันนี้คือมาดูนะ หาค่าประมาณของทศนิยมนะคะของทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งก็คือมีแค่ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สาม มาดูแบบแรกมาดูแบบที่หนึ่ง การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มค่ะให้นักเรียนเอาทศนิยมที่ได้มาประมาณเป็นจำนวนเต็ม ดูนะ ประมาณเป็นจำนวนเต็มก่อนอื่นเลย โจทย์ให้ว่า หาค่าประมาณของ สิบสองจุดสาม เป็นจำนวนเต็มและหาค่าประมาณของ สิบสองจุดห้า เป็นจำนวนเต็ม อ่ะมาดูอันที่หนึ่ง ประมาณค่า สิบสองจุดสาม เป็นจำนวนเต็มรู้จักจำนวนเต็มไหมคะ
รู้จักค่ะ
จำนวนเต็มคือจำนวนแบบไหน
คือแบบ เลขที่มัน บอกไม่ถูกอะครู
เลขที่มันมากกว่าศูนย์ขึ้นไป
ใช่ครูจำนวนเต็ม
มากกว่าศูนย์ขึ้นไป เอา เอางี้เลยนะ จำนวนเต็มเป็นเลขที่มากกว่าศูนย์ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ เต็มเนี่ยเวลาเป็นจำนวนเต็มต้องไม่เป็นจุดทศนิยมเธอฟังครูนะจำนวนเต็มไม่ใช่ทศนิยมนะ
แต่เป็นเศษส่วน
แยกนะไม่ใช่ทศนิยมไม่ใช่เศษส่วนเธอฟังครูก่อนมันคนละเรื่องกันเลย ไม่ใช่ทศนิยมไม่ใช่เศษส่วน จำนวนเต็มประกอบไปด้วยเต็มศูนย์เต็มบวกเต็มลบนะคะจำนวนเต็มมีสามประเภท จำนวนเต็มมีสามประเภท มีสามแบบ แบบที่หนึ่งคือเต็มบวก เต็มศูนย์แล้วก็เต็มลบ นะคะเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์เป็นยังไงเต็มบวกก็เช่นเลขหนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆจนถึงล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเต็มศูนย์มีแค่เลขศูนย์ตัวเดียว แต่ถ้าเต็มลบจะเริ่มที่ลบหนึ่งลบสองลบสามลบไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆแบบนี้แยกให้ออกเต็มบวกหน้าตาเป็นแบบนี้เต็มศูนย์หน้าตาเป็นเลขศูนย์เต็มลบก็แค่ใส่เครื่องหมายลบหน้าตัวเลข แต่ที่เราจะเอามาประมาณในวันนี้เราจะประมาณเป็นเต็มบวกนะคะ โอเคนะ มีใครทันไหมไม่ทันมีใครไม่ทันไหม ค่อยๆฟังไปนะ ถ้าหลุดวันนี้คือไม่ได้เลยนะคะอ่ะ มีเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์เนาะเราจะหาค่าประมาณเป็นเต็มบวกนะคะวันนี้ เต็มบวกนะที่เด็กป ห้า จะเรียน อ่ะมีอะไรบ้างนะคะมาดู สิบสองจุดสาม เป็นจำนวนเต็มก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูว่า สิบสองจุดสาม เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มอะไรกับอะไรคะ กว่าจะไปเป็นสิบเอ่อ สิบสองจุดสาม เนี่ยถ้าจะมาเป็นจำนวนเต็มแสดงว่ามันต้องอยู่ระหว่างเลขสิบสองกับเลข สิบสาม
สิบสาม
ดูตรงไหนให้ดูเลขหน้าจุดทศนิยมอ่า สิบสองจุดสาม จำนวนเต็มมันคือเลขที่อยู่หน้าทศนิยมนะ อันนี้คือเซตจำนวนเต็ม แต่ข้างหลังเขาเรียกว่า ทศนิยม เลข ทศนิยม นะคะ และเลขสามเนี่ยเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง นะคะอ่ะ ข้างหน้าเรียกมันว่าจำนวนเต็มแต่เลขหลังจุดทศนิยมเรียกว่าเลขทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะถ้าเป็นตัวเดียวนะคะตัวเดียวคือตำแหน่งที่หนึ่ง เราก็จะดูว่าเอ๊ะจำนวนเต็มมันเป็นเลขสิบสอง สิบสองเนี่ย สิบสองจุดสาม กว่ามันจะไปเป็นจำนวนเต็มอีกตัวหนึ่งมันต้องผ่าน สิบสองจุดศูนย์ สิบสองจุดหนึ่ง สิบสองจุดสอง สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดหก สิบสองจุดเจ็ด จุดแปด จุดเก้า จนกลายเป็น สิบสามจุดศูนย์ นะคะเหมือนเลขธรรมดาเลยแต่มันมีจุดทศนิยมเข้ามานั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไอ้เลข สิบสองจุดสาม มันอยู่ตรงไหนของตำแหน่ง มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันอยู่ตรงนี้ส่วน สิบสองจุดห้า จะอยู่ตรงวงกลมสีฟ้านะคะ สิบสองจุดสาม อยู่วงกลมสีชมพูเราจะเห็นว่า สิบสองจุดสาม มันใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันคะเด็กๆใกล้ สิบสอง หรือใกล้ สิบสาม คะ
สิบสอง
สอง
ใกล้ สิบสอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะได้ค่าประมาณ สิบสองจุดสาม เป็นจำนวนเต็มคือเท่าไหร่คะคือ
ค่ะ
สอง
คือ สิบสอง โอเคเนาะ แล้วแล้ว สิบสองจุดห้า ล่ะคะมันใกล้ สิบสอง หรือใกล้ สิบสาม มากกว่ากัน
สิบสาม
มันอยู่ตรงกลางใช่ไม่ใช่ ใช่แต่เราให้ยึดว่าไอ้ตรงกลางเนี้ยนะคะ เราตามข้อตกลงที่ทำร่วมกันเลยนะตามข้อตกลงที่ทำร่วมกันในทางคณิตศาสตร์เขายกให้เลขห้าอยู่ฝั่งมาก เขายกให้เลขห้าเป็นฝั่งมากนะคะเด็กๆจำไว้เลย สิบสองจุดสาม อยู่ระหว่าง สิบสอง และ สิบสาม ซึ่ง สิบสองจุดสาม เนี่ยมีค่าใกล้เคียง สิบสอง มากกว่า สิบสาม ดังนั้นสรุปได้ว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ สิบสองจุดสาม คือ สิบสอง นั่นเอง แต่ สิบสองจุดห้า เนี่ยนะคะมีค่าประมาณอยู่ฝั่งที่มากกว่าเนื่องจาก สิบสองจุดห้า อยู่กึ่งกลางระหว่าง สิบสอง และ สิบสาม ถือเป็นข้อตกลงว่าให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มฝั่งมากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ สิบสองจุดห้า คือ สิบสาม โอเคเนาะ อันนี้เป็นข้อตกลงนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูกรอบสีชมพูที่เขาให้มา เขาบอกว่าถ้าเลขโดดในหลักส่วนสิบอ่า เลขสามเนี่ยมันคือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเนาะ ตำแหน่งที่หนึ่ง มันมีชื่อ มันมีชื่อว่าอะไรนะ ชื่อของมันชื่อหลักอะไร หลักอะไรคะ ชื่อหลักอะไรคะ ขอชื่อหลักหน่อย ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งมีชื่อหลักว่าอะไร ชื่อว่าอะไร ชื่อหลักส่วนอะไร ส่วน
ส่วน
สิบนะคะ ชื่อหลักว่าหลักส่วนสิบนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งมีชื่อว่าหลักส่วนสิบ ตำแหน่งที่สองมีชื่อว่าหลักอะไร ทศนิยมตำแหน่งที่สองมีชื่อหลักว่าหลักอะไร
ส่วนร้อยหลัก
ส่วนร้อย และตำแหน่งที่สามมีชื่อว่าหลักอะไรคะ
หลักส่วนพัน
อืม นักเรียนจำชื่อหลักให้ได้ด้วยนะ เนี่ยเรียนมาป่านนี้แล้วจำไม่ได้ โอ้ย กลับไปเรียนกับน้องป สี่ใหม่ จริง อ่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งชื่อว่าหลักส่วนสิบ เห็นไหม ถ้าเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม ให้นักเรียนประมาณจากหลักส่วนสิบ หลักส่วนสิบเป็นเลขศูนย์ถึงสี่ ให้ตอบฝั่งน้อย ให้ตอบเป็นเลขข้างหน้าโดยตรงเลย ไม่ต้องบวกเพิ่ม ตอบสิบสองธรรมดา แต่ถ้าเลขข้างหลังอย่างนี้นะคะ เป็นห้าถึงเก้า ให้ปัดขึ้นหนึ่ง จากสิบสอง ให้บวกหนึ่ง จะกลายเป็นสิบสาม โอเคไหมเนี่ย โอเคไหมคะ ทันที่ครูพูดไหม ทันเนาะ แบบนี้นะ อ่ะ ครูลองครูขอเลขนี้บ้าง ถ้าเป็น สิบแปดจุดเจ็ดล่ะคะ สิบแปดจุดเจ็ด ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มได้เท่าไหร่เด็ก
สิบกับยี่สิบครู
เก้า
เอ้ย
ๆฮะ สิบอะไร
สิบเก้า
สิบเก้า ได้สิบเก้านะ ดูยังไงได้สิบเก้า สิบแปดจุดเจ็ดอยู่ระหว่างจำนวนเต็มอะไรกับอะไรคะสิบอะไร
สิบกับ
แปด
ยี่สิบ
สิบแปดกับอะไรคะกับสิบเก้า
สิบเก้า
ใช่ไหมสิบเจ็ดเอยสิบแปดจุดเจ็ดอยู่ระหว่างสิบแปดกับสิบเก้าแล้วเลขข้างหลังเนี่ยแล้วเลขข้างหลังมันเป็นเลขเจ็ดเป็นเลขฝั่งน้อยหรือเลขฝั่งมาก เลขฝั่ง
ฝั่งมาก
ฝั่งมากเพราะฉะนั้นเธอให้บวกสิบแปดไปอะไรคะไปหนึ่งสิบแปดบวกหนึ่งกลายเป็นอะไรคะ สิบเก้า
สิบเก้า
ก็ตอบสิบเก้า โอเคไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
อ่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะสิบเก้า เอ่อจุดสี่ เอาสิบเก้าจุดสี่เนาะสิบเก้าจุดสี่อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม เต็มอะไรกับอะไรคะ
เต็มสิบกับยี่สิบแล้วครูใช่ไหมครู
สิบกับยี่สิบอะไรล่ะสิบอะไรกับสิบอะไร
อุ้ย สิบ
สิบเก้าจุดสี่อยู่ระหว่างอะไร
เก้ากับยี่สิบ
อยู่ระหว่างสิบเก้ากับยี่สิบ
ยี่สิบ
นะแล้วครูถามว่า เลขหลังจุดทศเนี่ยไอทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งในหลักส่วนสิบมันเป็นเลขสี่เลขสี่เป็นเลขฝั่งน้อยฝั่งมาก
หน่อย
ฝั่งน้อยตอบอะไร
สิบเก้า
ตอบสิบเก้า โอเคไหมเนี่ย โอเคนะอันนี้เป็นประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ อ่ะ ก่อนจะไปขึ้นไอ ทศเออประมาณเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดก่อนนั้นน่ะเดี๋ยวไม่ได้ อ่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้าหกสิบเจ็ดเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าหกสิบเจ็ด เปิดเลยจ้ะ ให้นักเรียนดูตัวเลขที่เขาวงกลมแล้วตอบประมาณเป็นจำนวนเต็ม เต็มอะไรกับเต็มอะไรอ่ะข้อหนึ่ง แปดจุดสอง แปดจุดสองประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มอะไรคะ
เต็ม เต็มแปด กับเก้า
อันนั้นมันอยู่ระหว่างครูถามว่าประมาณเป็นเท่าไหร่ แปดจุดสองเนี่ย เอาเปิดยังไปดูซิ
แปดสิบ กับ เก้าสิบ
ดูซิ แปดจุดสอง แปดจุดสองประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ ฮะ
แปด
ได้
แปด
แปดสิบเหรอ
ได้แปด
แปดสิบเหรอ มันมีแปดสิบเหรอ
ไม่มี
มันเป็นจำนวนเต็มมันเป็นจำนวนเต็มธรรมดา มันจะมีแปดสิบตรงไหนเล่า ประมาณเป็นเท่าไหร่คะ แปดจุดสอง กันได้เท่าไหร่คะ แปดจุดสองประมาณได้จำนวนเต็มอะไรคะ
แปดจุดศูนย์หรือเปล่า
แปดกับเก้าครับ
อันนั้นมันอยู่ระหว่างเบต้าครูถามถึงการประมาณเลย แปดจุดสอง ประมาณได้เป็นจำนวนเต็มคือเท่าไหร่
จุดศูนย์
ได้เท่าไหร่
จุดศูนย์
หืม แปดหรือเก้า ได้
แปด
ได้แปด
แปด
ถูกไหม ได้แปดนะเพราะอะไร เพราะเลขสองเนี่ย ไอ้ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งมันเป็นเลขสองมันเป็นเลขฝั่งน้อย เลขฝั่งน้อย เพราะฉะนั้นตอบแปด อ่าต่อไป สิบสองจุดเจ็ด สิบสองจุดเจ็ด เป็นประมาณได้เท่าไหร่คะ ตอบอะไร ข้อสอง
สิบสาม
สิบสามครับ
สิบอะไร
สาม
สิบสาม
สิบ
สาม
สิบสามถูกต้องค่ะ ต่อไป ห้าสิบหกจุดสี่ ประมาณเป็นจำนวนเต็มได้เท่าไหร่
ห้าสิบหก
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 ครับห้าสิบหกครับ
ได้ ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
อืม ถูกต้อง ต่อไป สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสาม
สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
ได้
สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไป สุดท้าย เจ็ดร้อยสี่สิบแปด จุดแปด
แปด
ประมาณได้เท่า
ได้เจ็ด
ร้อย
ไหร่
ร้อยสี่สิบเก้า
เจ็ดร้อยเท่าไหร่
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
เก้า
นะคะ ตัวเองทำเองด้วยนะ ไม่ทำเดี๋ยวไม่ได้นะ
ค่าประมาณของทศนิยมคือ
กันเธอรู้เรื่องไหมน่ะหึ ครูถามแล้วไม่ตอบนะ เดี๋ยวไม่ได้นะ พีทรู้เรื่องไหมคะ เป้ย รู้เรื่องไหมน่ะ แน่นะอ่ะครูลองถามเป้ยหนึ่งคำถาม เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด แปด ประมาณค่าได้เท่าไหร่ เป็นจำนวนเต็ม ได้เท่าไหร่ สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ประมาณค่าได้เท่าไหร่คะ เป็นจำนวนเต็ม อ่ะปิดกล้องปิดไมค์หนีครูทำไมอ่ะ ได้เท่าไหร่
ฮะ
คนอื่นก็คิดด้วยนะ สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มได้เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก เท่าไหร่ เอาได้เท่าไหร่เฮ้ย เอามีใครอยากช่วยเพื่อนไหม ประมาณได้เท่าไหร่เนี่ย
ได้ สอง
เออได้
สี่
ได้สี่ร้อยยี่สิบหกครับ
ได้เท่าไหร่นะสี่ร้อย
สี่ร้อย ยี่สิบหกครับ
เออสี่ร้อยยี่สิบหก แค่นั้นเอง จากสี่ร้อยยี่สิบห้าเอเลขทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งมันเป็นเลขแปดมันเป็นเลขฝั่งมากครูบอกว่าให้บวกข้างหน้าไปหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบหกอ่ะดูอีกนะเอาโจทย์แบบนี้อีกแป๊บหนึ่ง อืม ห้าร้อยสามสิบ เก้า จุด เจ็ดสอง ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มห้าร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดสองได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
ห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่
สิบครับ
มีคนมาห้าร้อยสี่สิบคนอื่นล่ะเร็ว ได้เท่าไหร่คะ ห้าร้อย สี่สิบนะคะ ได้ห้าร้อยสี่สิบนะ ก็ยังเป็น ฝั่งมากอยู่เพราะอะไรเพราะเราพิจารณาแต่เลขนี้นะพิจารณาแต่เลขหลัก ส่วนสิบนะคะหลักส่วนร้อยไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปดูมันเราต้องดูแค่เลขนี้เลขนี้เป็นเลขฝั่งมากเธอก็บวกเพิ่มข้างหน้าไป หนึ่งก็เป็นจากห้าร้อยสามสิบเก้าเป็นห้าร้อย สี่สิบ เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหมคะ โอเคนะ ประมาณนี้อันนี้คือประมาณเป็นจำนวนเต็ม ต่อไปครูจะให้ไปดูประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วนะ ต่อไปเราจะขึ้นการประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหรือประมาณในหลักส่วนสิบนั่นเอง ประมาณในหลักส่วนสิบนั่นเองคือตำแหน่งตรงนี้ค่ะนี่ตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้ ประมาณให้ได้หลักนี้ โอเคเนาะประมาณหลักนี้อ่ะมาดูตัวอย่าง โจทย์บอกว่านะคะ หาหาค่าประมาณของ หกจุดสองสอง เป็นทศนิยมและหาค่าประมาณของ หกจุดสองแปด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่ะอยากได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหรือตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งนี้ คือตำแหน่งนี้ให้นักเรียนดูหลักนี้เป็นหลักให้ดูหลักส่วนร้อย อยากได้ หลักส่วนสิบ ให้ดูหลักส่วนร้อย นะคะอยากได้หลักส่วนสิบให้ดูหลักส่วนร้อยเด็กๆดูนะหลักส่วนสิบเป็นเลขสองแสดงว่าอยู่ระหว่าง หกจุดสอง กับ หกจุดสาม เนาะ หกจุดสองสอง เนี่ยอยู่ระหว่างทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คืออยู่ระหว่าง หกจุดสอง กับ หกจุดสาม นะคะแล้วเราก็ไปดูเลขหลักก่อนหน้าเลขหลักก่อนหน้าเป็นเลขสองเลขสองอยู่ใกล้ หกจุดสอง หรือ หกจุดสาม มากกว่ากันคะ ใกล้อะไร
หกจุดสอง
ใกล้ หกจุดสอง เพราะฉะนั้นเราจึงประมาณค่า หกจุดสองสอง เนี่ยเป็น หกจุดอะไรคะ
หกจุดสอง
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 นั่นเองแล้ว หกจุดสองแปด ล่ะ หกจุดสองแปด อยากได้เลข หกจุดสอง แต่เลขด้านหลังเป็นเลขแปด เลขแปดก็ต้องบวกเพิ่มข้างหน้ามาหนึ่งจากเลขสองบวกหนึ่งจะกลายเป็นหกจุดอะไรคะ หกจุด
หกจุดสาม
สาม เพราะฉะนั้น หกจุดสองแปด จึงประมาณค่าได้เป็นอะไรคะ หกจุด
สาม
สาม ก็จะได้แบบนี้เลย หกจุดสองสอง นะคะ อยู่ระหว่าง หกจุดสอง และ หกจุดสาม ดังนั้น หกจุดสองสอง มีค่าใกล้เคียง หกจุดสอง มากกว่า หกจุดสาม จะได้ว่าค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของ หกจุดสองสอง คือ หกจุดสอง นั่นเอง แต่ หกจุดสองแปด เนี่ยอยู่ระหว่าง หกจุดสอง และ หกจุดสาม เหมือนกัน แต่ว่า หกจุดสองแปด มันใกล้เคียง หกจุดสาม มากกว่า หกจุดสอง ดังนั้นสรุปได้ว่าค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของ หกจุดสองแปด คือ หกจุดสาม นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะทีนี้นักเรียนไปดูที่แบบฝึกหัดต่อเลยหน้า หกสิบเจ็ด ข้อหนึ่ง สองจุดสี่สาม ประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ เท่าไหร่
สองจุดสี่สี่ครับ
สองจุด
ทำไมเป็น สองจุดสี่สี่ ล่ะ
สองจุดสี่
เอาหนึ่งตำแหน่งเบต้า เอาแค่ตำแหน่งเดียว มันใกล้ สองจุดสี่ หรือ สองจุดห้า คะ
สองจุดสี่
สองจุดสี่
สองจุดอะไร สองจุด
สี่
สี่ นะคะ เพราะว่าไอ้ สองจุดสี่สาม เนี่ย มันอยู่ระหว่าง สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง สองจุด อ่ะ สองจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง อ่า เขียนผิด เขียนผิด สองจุดสี่ศูนย์ สองจุดสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง สี่เก้า แล้วก็กลายเป็น สองจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ระหว่าง เอ่อ สองจุดสี่ศูนย์ กับ สองจุดห้าศูนย์ นะคะ แล้วไอ้ สองจุดสี่สาม เนี่ย มันอยู่ใกล้ สองจุดสี่ มากกว่านะคะ มันอยู่ใกล้ สองจุดสี่ศูนย์ มากกว่า ดังนั้นเราจึงประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้ สองจุดสี่ โอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่สอง สิบหก จุดเจ็ดเก้า ประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ อยากได้หลักตัวนี้เนาะ อยากได้เลขนี้ให้ไปดูหลักก่อนหน้า ข้างหน้า หลักก่อนหน้าเป็นเลขเก้า ต้องบวกเพิ่มข้างหน้ามา หนึ่ง ใช่ไหม บวกเพิ่มไหม บวกเพิ่มข้างหน้ามา หนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็บวกเพิ่มมาหนึ่ง จากเจ็ดจะกลายเป็นอะไรคะ จากเจ็ดจะกลายเป็น แปด
แปด
ก็จะได้เป็นสิบหกจุดอะไร สิบหกจุด แปด
แปด
แบบนี้ อ่า ต่อไปข้อที่สาม แปดสิบสามจุดหนึ่งหก เอาเด็กๆดูทำเองสิ ประมาณค่าเป็นเท่าไหร่ เอาหนึ่งตำแหน่ง อยากได้ตัวนี้ให้ดูหลักก่อนหน้าหลักก่อนหน้าเป็นเลขหกต้องทำยังไง ตอบอะไร
แปดสิบสามจุดหกครับ
อืมไม่ใช่
แปดสิบสามจุดสอง
แปดสิบสามจุดสอง
แปดสิบสามจุด สอง ทำไมเป็นจุดหกเราเบต้า
ผมเขียนผิด
เขียนผิดมันจะมากระตอบผิดเลยเหรอ ต่อไปข้อสี่ สองร้อยเก้าสิบสี่จุด ห้าสี่
ห้า
ประมาณค่าได้เท่าไหร่คะเป็นหนึ่งตำแหน่ง
สองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า
สองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า
จุดห้า
อืมได้สองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าค่ะถูกต้อง เพราะอะไรเพราะว่าอยากได้เลขตำแหน่งนี้ให้ไปดูหลักก่อนหน้าหลักก่อนหน้าเป็นเลขสี่ไม่ต้องบวกเพิ่มตัดทิ้งตอบสองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า นะคะมันเป็นเลขฝั่งน้อยก็ตอบสองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าเหมือนเดิมต่อไปค่ะ ข้อห้า หกร้อยเอ็ด จุดแปดแปดประมาณค่าได้เท่าไหร่
หกร้อย
หกร้อยเอ็ดจุด
หกร้อยเอ็ดจุดเก้าครับ
เก้า
หกร้อยเอ็ดจุดเก้าถูกต้องค่ะ อยากได้เลขตัวนี้ให้ไปดูหลักก่อนหน้าหลักก่อนหน้าเป็นเลขแปดให้บวกเพิ่มตรงนี้มาหนึ่งจากแปดบวกหนึ่งจะกลายเป็นเก้าจบ อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวมาต่อประมาณเป็นสองตำแหน่งกับสามตำแหน่งอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ รู้เรื่องไหมเนี่ย วันนี้จะไว้ถึงตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะ
ครับ
พรุ่งนี้จะมาตำแหน่งที่สองตำแหน่งตำแหน่งที่สองอีกอันนึงนะคะ
ครับ
โอเคเนาะ
โอเคครับ ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูรอเรียนกับครูอะไรต่อ